พระเจ้าตรัสว่ายึดมั่นในหลักคำสอนของพระเมสสิยาห์จะถูกแยกออกจากคนชั่วร้าย แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากพระเจ้า พระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าตรัสกับทิโมธีสำหรับทุกคนที่มีหูที่จะได้ยิน คำถามที่ทิโมธีถาม ข้าแต่พระเจ้า ฉันจะเปลี่ยนคนบาปให้ละจากทางของเขา และนำข่าวดีและคำเตือนของพระองค์มาให้เขาได้อย่างไร หากฉันต้องแยกจากกัน พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า เราได้พูดแล้วแต่ผู้ที่มีใจแข็งกระด้างปฏิเสธที่จะฟังเสียงของเรา ฉันได้เขียนมันด้วยกระดาษหนังและหมึกผ่านทางผู้เผยพระวจนะ ดูเถิด เราได้สลักถ้อยคำของเราด้วยนิ้วของเราเอง แล้วใครล่ะที่รับข่าวสารของเรา ใครเล่าได้เชื่อฟังคำของเราตามที่เขียนไว้ เราบอกความจริงแก่ท่านว่าเฉพาะผู้ที่กลับใจใหม่อย่างเต็มที่ในส่วนลึกที่สุดเท่านั้นที่ยอมรับข้อความของเรา และเฉพาะผู้ที่รักเราอย่างแท้จริงเท่านั้นที่เชื่อฟังพระคำของเรา เพราะพวกเขายังคงอยู่ในความรักของเราและชื่นชมยินดีในบัญญัติของเรา โดยรู้ว่าเราเป็นใคร แล้วคนเหล่านี้ที่ลุกโชนอยู่รอบตัวคุณที่กบฏต่อเราทั้งทางวาจาและการกระทำล่ะ คนหน้าซื่อใจคดลูกหลานของเราจะยอมรับด้วยริมฝีปากว่ารู้จักเรา แล้วไปทำบาปต่อหน้าเราในชั่วโมงเดียวกันนั้นเองหรือ พวกเขาละเมิดอย่างต่อเนื่องและไม่ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระเมสสิยาห์ เพราะเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งที่พระองค์ตรัส แม้กระทั่งกับทุกสิ่งที่เขียนถึงพระองค์ในพระคัมภีร์แห่งความจริง แม้แต่ในจดหมายทั้งหมดนี้ ก็คือหนทางความจริงและชีวิต เพราะฉะนั้นการดำเนินตามทางของพระองค์และเชื่อฟังคำสั่งสอนของพระองค์ จึงไม่ใช่การรับใช้ที่สมเหตุสมผลของผู้ที่กล่าวว่าตนเป็นประชากรของเรา การยึดมั่นในหลักคำสอนของพระเมสสิยาห์ไม่ได้เป็นเพียงการประกาศหรือความเชื่อเท่านั้น การยึดมั่นคือการดำเนินชีวิตตามพระคำของพระองค์ ใช่แล้ว เป็นตัวอย่างอันสุกใสของความชอบธรรม การพยายามเป็นเหมือนพระคริสต์ในทุกวิถีทางของคุณ เพื่อว่าผู้ที่สัญจรไปมาและแม้แต่คนที่ใกล้ชิดกับคุณ จะได้รู้จักความยินดีที่แท้จริงของพระองค์ พระเจ้าโดยเหล่าสาวกของพระองค์ผู้ถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์ ด้วยทุกสิ่งที่พวกเขาพูดและทำ คุณจำไม่ได้หรือว่าพระเจ้าของคุณบอกคุณว่า เราไม่ได้ดำรงชีวิตด้วยอาหารและน้ำเพียงอย่างเดียว แต่ดำรงชีวิตด้วยพระโอษฐ์ของพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าทุกคำที่ตรัสไว้ ดังนั้นเด็กน้อยทั้งหลายอย่าเพียงแต่เปล่งเสียงและสั่งสอน แต่จงยึดมั่นในหลักคำสอนของพระคริสต์ หลักคำสอนของฉัน ท่านจะทรงนำพวกเขาโดยเป็นแบบอย่าง คุณคิดว่าคุณสามารถเปลี่ยนจิตใจของผู้ทุกข์ทรมานด้วยพลังของมนุษย์ได้หรือไม่ สิ่งนี้ไม่มีประโยชน์เลย เราจะทำให้จิตใจของผู้แสวงหาอ่อนลง ทำลายจิตใจของผู้ทุกข์ยาก และทำให้จิตใจของคนชั่วร้ายแข็งกระด้าง แล้วคุณล่ะ ทิโมธี คุณเองได้ช่วยแม้แต่หนึ่งในพันคนที่หันมาหาเราด้วยการกระทำของคุณเองหรือไม่ คุณทำให้ตัวเองเขียนคำเหล่านี้หรือไม่ คุณให้ความเข้าใจที่เพิ่งไถ่ถอนหรือไม่ คุณเทจิตวิญญาณของคุณเองลงบนพวกเขาหรือเปล่า ทิโมธีขอให้มีสันติสุข ฉันรู้ว่าคุณรู้ความจริงแห่งคำพูดของฉัน และคำตอบจากใจของคุณได้พูดความจริงและความชอบธรรม แต่เราได้ทำและจะทำให้ท่านเป็นตัวอย่างแก่ประชาชนต่อไป ที่รัก ความสำเร็จที่ชัดเจนของทิโมธีในการกลับใจใหม่ของคนหลายพันคน ได้รับคำตอบในคำเดียว การเชื่อฟัง เขาได้เชื่อฟังเสียงของพระเจ้า ฉันให้เมล็ดพืชแก่เขา เขาปลูก และฉันก็ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ถ้าอย่างนั้นที่รัก แล้วคุณจะเปลี่ยนความคิดหรือการกระทำของคนที่คุณรัก ด้วยการปรากฏตัวของคุณได้อย่างไร แต่สิ่งที่สะอาดจะต้องสะอาดอยู่เสมอ เพราะสิ่งที่ไม่สะอาดนั้นมีความเข้มข้นสูง และไหลไปสู่สิ่งที่มีความเข้มข้นต่ำอยู่เสมอจนปนเปื้อน มีเพียงพระยาเวห์พระเจ้าของคุณ ผู้ทรงสร้างทุกสิ่งเท่านั้นที่สามารถพลิกกระแสน้ำ และชำระล้างสิ่งที่ปนเปื้อนได้ ทำไมต้องเตะเท้าชนอิฐ คุณจะเดินกระโผลกกระเผลกจากความพยายามเท่านั้น คุณจะไปที่ที่เราส่งคุณไป พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า ฉันไม่ได้มาเพื่อนำสันติสุขมา แต่สงครามการแบ่งแยกครั้งใหญ่ ครอบครัวที่ถูกเยาะเย้ย พ่อแม่ต่อต้านลูก และลูกต่อสู้กับพ่อแม่ แม้แต่พี่น้องกับพี่น้อง เพื่อนกับมิตร ศัตรูของคุณก็คือพวกเขา ของบ้านและญาติของท่านเอง ต้องแยกข้าวสาลี และข้าวละมานเพื่อการเก็บเกี่ยว และข้าวสาลีถูกนำไปไว้ในยุ้งฉางของเรา พระเจ้าตรัสแล้ว พระดำรัสของพระองค์ยืนหยัด ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น ในชุดอาภรณ์ของเราอย่างที่เคยเป็นมา ฉันก็เป็นเช่นนั้น และพรุ่งนี้ก็จะเหมือนเดิม เพราะฉันคือฉันและไม่มีผู้ใดเหมือนฉัน เว้นแต่พระองค์ ฉันได้ส่งไปหาคุณผู้เป็นเหมือนฉัน พระเมตตาแห่งดวงใจของฉัน อย่าอยู่ร่วมกับคนชั่ว คุณจะสอนคนตาบอดอย่างไร คนหูหนวกจะได้ยินถ้อยคำอะไร คุณสามารถรักษาลิ้นของคนใบ้ได้ไหม ฉันจะสอนคำพูดของฉันให้พวกเขา เพื่อพวกเขาจะร้องเพลงด้วยเสียงใหม่ และถ้าพวกเขาจะงดเว้นและไม่ใส่ใจต่อคำสอนของเรา ไม่ฟังคำพูดของเรา หรือพูดจาที่ถูกต้อง เราจะลงโทษพวกเขาไม่ใช่หรือ แล้วคนชั่วยุคนี้ที่พูดใส่ร้ายศาสดาพยากรณ์ของเรา และเยาะเย้ยพวกเขาอย่างลับๆล่ะ ดูเถิด เราได้ใส่ถ้อยคำของเราไว้ในปากของพยานของเราแล้ว วิบัติแก่ชายหรือหญิงคนใดที่แสวงหาความชั่ว เราได้ใส่ถ้อยคำของเราไว้ในปากของพวกเขา ถ้าอย่างนั้นคุณควรดูหมิ่นพระเจ้าของคุณในการทอดทิ้งพวกเขาไหม มีความเข้าใจและมองข้ามความปรารถนาอันเห็นแก่ตัวของคุณ ฉันเองที่พูดกับคุณ คุณจะไม่ได้ยินดังนั้นฉันจึงส่งผู้เผยพระวจนะไปหาคุณ เพื่อให้ความเข้าใจและคำแนะนำแก่คุณ เพื่อที่ฉันจะได้อวยพรคุณ แต่คุณยังแทงฉันโดยทำร้ายพวกเขา ขว้างด้วยหินและฆ่าพวกเขา เราจะไม่ตอบแทนคุณอย่างครบถ้วน สำหรับความชั่วร้ายและการกระทำอันชั่วร้ายของคุณ ที่ออกมาจากใจที่เสื่อมทรามของคุณหรือ คุณเป็นคนยุคใหม่นี้ที่มีความรู้ความสามารถ จนคุณอยู่เหนือบรรพบุรุษและบรรพบุรุษของคุณหรือไม่ ฉันควรให้รางวัลคุณสำหรับความสำเร็จที่นำคุณไปสู่การทำลายล้างอย่างรวดเร็วหรือไม่ ไม่ องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเจ้าตรัสดังนี้ ดังที่เราได้ลงโทษทุกคนที่ไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า ประทานแก่พวกเขาตั้งแต่แรกเริ่ม ฉันก็จะทำเช่นนั้นกับคนชั่วอายุที่ชั่วร้ายนี้ จวบจนวาระสุดท้าย ใช่แล้ว ยิ่งกว่านั้นอีก ยี่สิบเอ็ด เท่า เจ้าจะได้รับจากมือของเรา เพราะในยุคปัจจุบันนี้ ความจริงได้ถูกเทศนาแก่คุณหลายครั้งแล้ว หลายครั้ง และพร้อมเพื่อความรอดของคุณ แม้แต่ข่าวประเสริฐในปัจจุบันก็กำลังถูกประกาศไปทั่วโลก และในไม่ช้า ทุกคนก็จะรู้แล้วองค์ผู้บริสุทธิ์จะเสด็จมา แต่คุณกลับปฏิเสธพระนามของพระองค์ผู้ทรงประทานชีวิตแก่คุณ และช่วยคุณให้พ้นจากความตาย โอ้ เด็กที่ไม่เชื่อฟัง ฉันจะไม่ลงโทษคุณหรือ บุตรแห่งมนุษย์อาณาจักรของเจ้าสิ้นสุดลงแล้ว ความรู้ของเจ้าสูญเปล่า มาชิอาคมาในฐานะขโมย คุณรู้จักชื่อของเขา พระองค์จะทรงทิ้งท่านไว้ในความมืดมิด โดยรวบรวมความสว่างไว้ ดูเถิด กษัตริย์ของคุณมาเพื่อทำลายล้างและรับมรดกของเขากลับคืนมา เมื่อนั้นบรรดาผู้ที่รักการเสด็จมาของพระองค์จะปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์อย่างแท้จริง เพราะพระองค์จะทรงอยู่ในพวกเขาและอยู่ท่ามกลางพวกเขา และเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเขา และพวกเขาจะเป็นประชากรของเรา อาเมน